มาถึงแล้วที่แก่งไฮค่ะโอ้ยเสียงแหบมาก
บอกเลยว่าใครมาที่นี่อย่าใส่รองเท้าส้นสูง ให้ใส่รองเท้าแตะก็พอ
นี่แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นปลาครับ
อะ
เป็นปลาครับผมพี่
ปลา ปลาอะไรสีเขียว
เอ้าผมเป็นปลาที่อยู่ติดตะไคร่น้ำพี่ผมขึ้นขึ้นมาจากน้ำเลย
อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยวตูดขาดไหนหันมาดูดิ
ตูดก็ได้ปิดตูดก็ได้
มันขาดจริงด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราถึงแก่งไฮแล้วนะคะอ่าอันนี้น้องป้อน อันนี้ชื่อก๊อฟนะคะ
ค่ะน้องป้อนค่ะ พี่ก๊อฟ
วันนี้เรามาถึงแก่งไฮเราจะมาดูบรรยากาศของวันอาทิตย์กันดูเลยเลยว่าคนเยอะมากๆเอ่อ
คนเยอะมากวันนี้
การเดินทางถ้าอยู่ตัวเมืองอุบลมาถึงที่นี่เราจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ
อืม
ดูเลยวันนี้เสียงดังมากๆเลยคนน่าจะสนุกเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยค่ะ ไปเลย
ไปกัน
เดี๋ยวเราจะเดินลงไปข้างล่างกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปที่แพครัวสามพี่น้องนะคะ ตอนนี้เราจองไว้แล้วเนาะ
อันนี้ก็เป็นทางลงแพนะคะ
ทางลงก็จะแบบอย่างนี้หน่อยเนาะ
สะพาน อันตรายมาก อันนี้เป็นสะพาน มีสะพานด้วย
อ่าอันนี้จะเป็นสะพานข้ามนะคะ บอกเลยว่าใครมาที่นี่อย่าใส่รองเท้าส้นสูง ให้ใส่รองเท้าแตะก็พอ
บรรยากาศก็คือร่มรื่นดี ต้นไม้เยอะ อากาศเย็นใช่ไหมพี่ก๊อฟ
ใช่โอ้ทุกคนดู
คนเยอะมาก
คนเยอะมาก เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะคนก็เลย่ดูเยอะๆ
ใช วัน วันหยุดคนก็จะเยอะ
ใช่ แล้วอีกอย่างเป็นเป็นบรรยากาศหน้าร้อนด้วยแหละ
ถ้า
คนก็เลยมากันเยอะ
เออ ช่วงนี้ก็ฮิตหน่อยก็แก่งไฮที่เที่ยวยอดฮิตของอุบล
อา อา ตอนนี้คนอุบลจะมาที่นี่กันแบบ แปดพันล้านคนนะคะ
<laughs> คนอุบลรวมตัวกันที่นี่ อ่า แพสองพี่น้องของเรา สองหรือสามนะคะ
อ่ะ สามพี่น้อง
สาม เดี๋ยวนะ แพสามพี่น้อง
ลดไปสองแล้วเหรอ
แพสามพี่น้องของเราน่าจะอยู่ตรงสวนนี้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เดินต้องเดินกลับนะคะ
ตอนนี้เราเดินเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้อง เราต้องไปถามข้างบนก่อนว่า
ต้องไปติดต่อก่อนไหมอะ
ใช่ สวัสดีค่ะ อ๋อ พอดีจอง พี่เขาโทรมาจองแพไว้อะค่ะ ใช่ไหมคะ พอดีพี่ ใช่ มันเต็ม สวัสดีครับ
ช่องอะไรปังปอนพาเที่ยวหรือเปล่า
พี่ปอนปอน ปอนปอนมาเดียว เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศก่อนก็ได้
โอ้ยเดินชมก่อนเดี๋ยวค่อยวันกลับมานะ
ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เออดีค่ะ เดี๋ยวพี่กลับมา บ๊ายบาย ดูดีใจมากเลยนะ
เดี๋ยวเราจะพาเดินข้ามสะพานไม้ตรงนี้กันนะคะ มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราเดินข้ามสะพานไม้กันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่จะเป็นสะพานไม้นะคะ จะไว้เดินข้ามเนาะ มันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง น้ำน่าเล่นมากตอนเนี้ย
เนาะ
โอ้โห นั่งห่วงยางเล่นเด็กๆเยอะมาก เด็กๆเล่นน้ำกัน
โอเค
จะเห็นเลยว่าบรรยากาศคนเยอะมาก
คนเยอะมาก
เขาก็จะเล่น เออเด็กๆเขาก็จะเล่นแบบเป็นห่วงยางกันนะคะ เนี่ยน้ำจริงๆก็ไม่ได้ลึกอะไร ไม่ต้องดูอย่างนี้เหมือนจะน่ากลัว แต่ก็ไม่ได้ไม่น่ากลัวเนาะ น้ำไม่ลึกเนาะป้อนเนาะ
ใช่ค่ะ ประมาณเข่า
เออจริงๆที่นี่เขาจะเปิดให้เล่นช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะน้ำจะลง น้ำลงเขาก็จะอยู่ที่ประมาณถึงเอวไม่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 ลึกมากอืม
ไม่ลึกไม่ลึก ปลอดภัยค่ะ
เนี่ยค่ะ เด็กๆเขาก็จะใช้ห่วงยาง
แบบว่าไหลแรงเฉยๆมันก็เลยดูน่ากลัว
ใช่อ่า จริงๆไม่น่ากลัวนะคะ ไม่มีอะไรเลย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่กันที่ครัวสามพี่น้องค่ะ
ค่ะ
ครัวแพสามพี่น้องนะคะ ใครที่แบบว่าอยากมานั่งแพตรงนี้ก็โทรมาได้ ศูนย์ หก สอง หก สาม หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ค่ะ ก็เมนูอาหารเยอะเลยนะคะ เริ่มต้นที่ หกสิบ บาท
ค่ะวันนี้เราสั่งตำลาวอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็ยำเล็บมือนาง แล้วก็เฟรนช์ฟราย แล้วก็คอหมูย่าง แล้วก็จะมีข้าวผัดนะคะ เดี๋ยวเรารอทางร้านสักครู่นะคะ เดี๋ยวเมนูจะมาแล้วเนาะใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือข้าวผัดจานใหญ่มาก น่ากิน แล้วก็อะไรอีกคะพี่ก๊อฟ
อันนี้จะเป็นคอหมูย่างนะคะ
อืมแล้วเราก็มียำ อ่าเขาเรียกว่ายำอะไร
ยำเล็บมือนาง
ยำเล็บมือนาง
อันนี้ก็จะเป็น
จานใหญ่มาก
เป็นฟรายเนาะ
แล้วก็
มาถึงอุบลทั้งทีก็ต้องเป็นส้มตำค่ะ เนี่ยตำลาว signature เลย
ค่ะ อืม น่ากินมากทุกคน
น่าอร่อยมากเนี่ย
อาหารของเรากินแบบริมน้ำบรรยากาศดีๆนะคะ มากินข้าวกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันนะคะ แล้วก็ดูบรรยากาศข้างหลังกันนะคะ เอ่อจริงๆแล้วตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าแก่งไฮเนาะ เอ่อเท่าที่เรารู้กันก็คือคำว่าไฮภาษาอีสานก็มาจากคำว่าต้นไทรนะคะเขาก็เลยเรียกว่าแก่แก่งไฮจริงๆแล้วมันเป็นต้นไทรเนาะ แล้วก็
เออต้นไทรเยอะจริง
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยจริงๆก็เป็นคนอีสานก็เพิ่งรู้นะคำว่าไฮมันเรียกว่ามันคือเอ่อต้นไทร
ใส่ต้นไทร
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แล้วก็จริงๆแล้วเขาจะปล่อยให้เล่นน้ำได้ก็คือช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะคะ ถึงถึงตอนไหนนะน้องป้อนประมาณ
ประมาณพฤษภา
น่า น่าจะพฤษภาเนาะเพราะว่ามิถุนาก็จะเริ่มฝนตกแล้ว
เขาปล่อยน้ำออกมา ใช่
น้ำก็จะเยอะแล้วทีเนี้ยน้ำก็จะท่วมมันก็จะแบบดูลึกๆหน่อยเขาก็จะไม่ให้เล่นแล้ว
ก็ก็จะแบบว่ามีแค่ฤดูช่วงหน้าร้อน
ใช่
แล้วก็ช่วงสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นสถานที่เที่ยวเฉพาะช่วง
อืม
เฉพาะฤดู
จริงๆแล้วภาคอีสานเราก็จะเริ่มแบบ มันจะเริ่มร้อนช่วงประมาณปลายกุมภาก็จนถึงพฤษภาเลยค่ะ
ก็เริ่ม เริ่มเล่น
ก็เริ่มเล่นน้ำได้แล้วเนาะคนก็จะเยอะแบบนี้แหละค่ะ ก็จะมากัน แล้วก็เออจริงๆเขาบอกว่าน้ำตรงเนี้ยที่ไหลมาเขาก็เขาบอกว่ามาจากลำดงน้อยเนาะ
ระยะทางที่เล่นกันก็ยาวประมาณเกือบเกือบกิโลได้ไหมเพราะว่าเขาไปเริ่มอยู่ตรงนั้น
อ๋อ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  ไกลมากแล้วก็ไปนู่นเลยทุกคน
เกือบกิโลได้เพราะว่าแบบ
ใช่ใช่
ก็ล่องห่วงยางไปเรื่อยๆ แบบล่องห่วงยางแล้วน้ำกระแสน้ำก็จะพัดเราให้ห่วงยางมันไหลไปเรื่อยๆเราไม่ต้องออกแรง
จริงๆ เห็นอย่างเงี้ยไม่ลึกนะคะ ไม่ลึกเลยก็ก็ยืนได้ยืนได้
อย่ายืนได้
เอาจริง ๆ เหมือนจะน่ากลัวแต่ว่ามันยืนได้เนาะ
ก็จะมีแบบว่าโขดหินแบบแล้วก็กิ่งไม้หน่อยที่ต้องระวัง
อืมข้างล่าง ใช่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 ข้างล่างเขาจะเป็นเหมือนจะเป็นแก่งหินโขดหินนะคะ เวลาเขาเล่นเนาะ เวลาโตขึ้นก็ต้องใช้ห่วงยาง
อืมอาหารร้านนี้อร่อยนะคะ
อืม
อะไรนะแพร
แค่สามพี่น้อง
สามพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะชิมยำเล็บมือนางให้ดูนะคะ
ตรงไหน ตรงที่เรานั่งมันจะไม่เป็นสันเขาเรียกอะไรอ่ะ
อืม
ตรงที่เรานั่งมันจะเป็นเอ่อ ติดกับน้ำแต่ว่าไม่ใช่ตรงสไลเดอร์สไลเดอร์ต้องอยู่ข้างหลังไปอีก
อืม
อันนี้ก็คือแบบว่า
อันนี้คือวิธีเล่นของที่นี่นะคะ
ส่วนใหญ่เน้นเล่นกันแบบนี้ถ้ามากับกลุ่มเพื่อนเยอะๆยิ่งสนุก
ใช่ ใช่
ลอยไปแล้วค่ะ ไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องใช้แรงบิดก็ได้
จริงๆมันเป็นน้ำไหล
ใช่ อาศัยแรงไหลของน้ำก็ได้ก็ไป แล้วก็เราก็จะไปโต้คลื่นอยู่ตรงสะพานแถวสะพานข้าม ก็ระวังชนขอนไม้เพราะมันมีขอนไม้เป็นลำ สำหรับเด็กๆที่แบบตัวเล็กๆก็
ใส่ชูชีพนะ
ก็แบบว่าใส่ใช่มีมีให้เช่า
ต้องใส่ชูชีพนะเด็กๆนะคะ อืม
มีห่วงยางมีชูชีพ ให้เช่าแล้วก็
อืม
มีแบบว่าเอ่อร้านขายเสื้อผ้าด้วย
อืม จริง ๆ ก็ไม่ได้อันตรายแต่เด็ก ๆ ก็ควรใส่ชูชีพไว้ก่อนเนาะ บางทีน้ำมันไหลบางทีเด็กๆอ่ะเขาก็จะไหลไปเรื่อยๆบางทีมันอันตราย
ใช่ แต่ว่าถ้าแบบว่าไม่ชอบคนเยอะก็ มาวันธรรมดาก็ได้นะคะ เพราะว่า
แสดงว่าวันวันธรรมดาคนจะไม่ค่อยเยอะเนาะเขาเขาก็จะไม่ประมาณเนี้ย
คือบาง ก็ก็ช่วงนี้แต่ว่าช่วงช่วงนี้ปิดเทอม
อ๋อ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 ใช่ใช่ใช่
ก็ก็จะเยอะอยู่แต่ว่าก็จะไม่ขนาดนี้ เพราะว่าบางคนเขาก็ทำงานกัน
ใช่ อืม
ถ้าอยากแบบ ถ้าอยากแบบมาแล้วคือคนคนไม่เยอะใช่แล้วก็หาที่นั่งได้เร็วก็แนะนำเป็นวันธรรมดา
private กว่านี้หน่อยเออเออ
แต่วันเสาร์อาทิตย์คนจะแน่น แล้วก็แพก็จะเต็มเร็วหน่อย
แต่จริงๆแล้วคนเยอะๆแบบนี้เล่นน้ำสนุกนะคะ
ค่ะ
จริงๆคนน้อยคือแบบ ไม่มีเพื่อนอ่ะไม่มีเพื่อนเล่นเออเงาๆอ่ะ
เงาเงา นี่แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เป็นปลาครับ
ฮะ
เป็นปลาครับผมพี่
ปลา ปลาอะไรสีเขียว
เอ้าผมเป็นปลาที่อยู่ติดตะไคร่น้ำพี่ผมขึ้นขึ้นมาจากน้ำเลย
อ๋อ เกือกเออก็เรียกอะไร
มันติดกับสีน้ำ
อ่ามันมันเป็นตะไคร่น้ำติด
เกือกเกือกตะไคร่ยะน้ำมาเยอะน้ำไม่อาบอะไรอย่างเงี้ยขึ้นบกมาขายหมาล่า
ใช่ครับผม ใช่ครับพี่
โอ้โหอยู่ในน้ำมัน
กบขายหมาล่า
อยู่ในน้ำมันมันไม่มีแบบว่าเขาเรียกอะไร อยู่ในน้ำมันอาหารไม่เพียงพอก็เลยขึ้นมาขายของข้างบนใช่ไหม
ใช่พี่มันปลาไม่พอพี่
อืม แล้วขายอะไร อืม
ผมเป็นผมเป็นปลาแบบนี้ผมก็ต้องชอบกินเนื้อไก่อ่ะพี่
มันไม่มีใครให้อาหารใช่ไหมก็เลยต้องมาขายของ
ใช่พี่ครับ
ป้าชอบกินเนื้อไก่ชอบกินเนื้อย่างด้วยไหมเนี่ย
แต่ขนม ใช่พี่
ตากินเนื้อย่าง
แต่ขนมปังมันน่าเบื่อพี่ผมเลยกินเนื้อย่างดีกว่า
ปลากินหมาล่าด้วยนะประเด็นเนี่ย
ใช่
หมาล่าด้วยนี่ขายยังไง
ใช่ครับ อ่าหมาล่าครับอันนี้ยี่สิบครับอันนี้ หกสิบครับผมจะไปแล้วครับเจ็ดไม้ครับ
จะไปไหน จะลงน้ำ
จะ ใช่ครับจะกลับ
ก็ขายขายเสร็จนี่โดดน้ำเลยนะ
นี่ต้องมาหา
ใช่ครับ
รอ
พญานาคด้วยไหมเนี่ย
โอ้เดี๋ยวผมเก็บตังค์หาซื้อชุดพญานาคอยู่พี่ เดี๋ยวผมจะมาเป็นพญานาคแข่งไงครับ
สงกรานต์พี่จะมาอีกให้เห็นนะพญานาคนะ
อ่าได้ครับ
ไหนอ่ะ ไหนพี่พี่ดูหน่อยอ่ามาล่าแล้วกัน
เป็นปลาตัวอื่นด้วยนะตัวเป็นปลาตัวอื่นด้วยนะ
อ่า ได้ได้พี่เดี๋ยวมาตัวอื่นเดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่อาจจะเห็นมินเนี่ยนก็ได้พี่
เออ มินเนี่ยน
มินเนี่ยนเหรอ
ขยันเนาะ
ผมต้องลุกแจ
อ่ะ
ลุกก็ได้
อ่าครับ
อ่ะโดดโดด เดี๋ยวตูดขาดไหนหันมาดูดิ
ตูดก็ได้ปิดตูดก็ได้
มันขาดจริงด้วย เออน้อง
ผมต้องโดดไหมเนี่ย
ไม่ไม่พูดเล่นบายบายสู้ๆครับ
โอเคครับ
โอเค ไปซื้อใหม่ได้แล้วตูดขาดน่ะ
เราเดินรอบงานด้วยนะ
เออเราได้หมาล่ามาจากน้องอะไรนะปลาปลาเขียว
ปลาพญานาคขายหมาล่า
อืม ปลาสายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ไปจ่ายเงินกันนะคะ วันนี้ค่าเสียหายที่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท ก็ถือว่าไม่แพงเนาะเพราะว่าเรากินหลายอย่าง ค่ะ เดี๋ยวโอนจ่ายนะคะ ค่ะ โอ๊ย เดี๋ยวรอเน็ตแป๊บหนึ่ง โอเคค่ะ อันนี้คือแบบว่าเราจองแพแบบโทรมาจองได้ด้วยใช่ไหมคะ ได้ จองแพ
เริ่มเมษาแล้วครับ ที่จะ เขาจะ fix เวลานั่งแล้วก็
อ๋อ fix เวลานั่งเป็น
ใช่เริ่มเมษาเลยแพหนึ่งไม่เกิน สองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมง
สองไม่เกินสองชั่วโมง
ใช่ แล้วก็จะ
อืม
อ่า ใคร ถามว่าจองแพได้ไหม ถ้านัดเวลามาเป๊ะก็ได้ถ้าเลยเวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงเราก็จะปล่อยแพ
อ๋อมันคนเยอะเนาะ
ใช่บางทีลูกค้ามายืนรอ
ก็เข้าใจเนาะช่วงคนเยอะก็อาจจะแบบต้องปล่อย
ลูกค้ามายืนรออย่างเงี้ยเราก็สงสารเขานะบางทีลูกค้า
อืมเราก็จะอ่า ใช่ ปีก่อน
จะนั่งจะนั่งอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ปีก่อนหนูก็ไม่กินแต่ร้านนี้แหละ <laughs> อันนี้ก็คือของร้านเหมือนกันใช่ไหมคะพวกชูชีพวกอะไร
ค่ะขอบคุณ ใช่
เช่าได้
มีให้เช่าเนาะ
ให้เช่าค่ะ
อืมโอเคค่ะ
เช่าให้ กินเผื่อแบบว่าลูกค้าลืมอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบคุณนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายลง ถ่ายลง TikTok เอาใหม่เอาท่าเมื่อกี้ เอออ้าวน่ารักจังเลยนี่เหรอสามพี่น้องกันคือสามพี่น้องเลย น่ารักมากบ๊ายบายเจอกันใน TikTok นะบ๊ายบายค่ะ
ตอนแรกพี่ป้อนจะอายน้องน้องอายแล้วตอนนี้
น้องน่ารักค่ะ ไปค่ะไปเราไปดูบรรยากาศกันช่วงเย็น โอ้ยเสียงแหบมาก
เดี๋ยวไปดูช่วงเย็นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง นี่จะเป็นบรรยากาศยามตอนเย็นนะคะแบบว่า คนเริ่มน้อยแล้วเขากลับกันหมดแล้ว
แต่ก็คือบรรยากาศก็ดีเนาะตอนเย็นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
อืมอืม จริง ๆ ตอนเย็นก็น่านั่งนะคะ มันจะได้ไม่ร้อนเนาะ
ใช่
แล้วอีกอย่างคน
แล้วก็ไม่แออัดด้วย
อืมไม่แออัด
แบบแพก็
แพไม่เต็มอ่ะ
เลือก ใช่ อยากนั่งตรงไหนเลือกได้เลย
เออ เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูต้นน้ำกันนะคะ ว่าเขาล่องห่วงยางมาจากตรงไหน เนาะ
ไกลไหม หรือว่าเริ่มจากนี้ไหม
อาจจะอ่าอ่าเนี่ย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 นะคะ
อ่า
เดี๋ยวเขาจะเริ่มจากตรงนี้เนาะใช่
อ่าส่วนใหญ่ก็ต่อจากตรงนี้
จริงๆแล้วการเล่นแบบ เวลาเขามาเล่นกันที่แก่งไฮเขาก็จะใช้ห่วงยางตัวนี้ แล้วก็ล่องจากน้ำตรงนี้ไป แล้วก็ลงไปตรงนู้นเลย จริง ๆ ตรงกลางเขาจะมีแบบว่าเป็นแอ่งน้ำเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นหินเนาะเออเป็นคลื่นเขาก็จะ
เป็นคลื่น จุดไฮไลท์
ใช้ห่วงยางเออเป็นจุดไฮไลท์อยู่ทางนู้นเลยค่ะ
จุดไฮไลท์อยู่ตรงคลื่น
นี่นะคะเขาก็จะเป็นเขาก็ยังเล่นอยู่นะตอนนี้เห็นไหม
อ่า แต่คนเยอะๆช่วงบ่าย ช่วง ช่วงเที่ยงช่วงบ่าย เดี๋ยวเราไปดูตรงแบบจุด จุดไฮไลท์กันค่ะ
โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ
ตรงสะพาน นี่ค่ะพี่ก๊อฟเรามาเจอจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของแก่งไฮแล้ว มาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะคะสำหรับใครที่มาแก่งไฮ ก็คือ มาถึงแล้วที่แก่งไฮค่ะ โอ้ยเสียงแหบมาก <laughs> ขออภัยในความเสียงแหบค่ะทุกคน นี่ค่ะมาเช็คอินจุดนี้ได้นะคะ เราจะได้แบบ เราจะได้แบบว่าครั้งหนึ่งเคยมาเที่ยวแก่งไฮแล้วเนาะ
ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่สุดท้ายที่เราจะมาถ่ายรูปกันนะคะ ก็เริ่มจะค่ำแล้วเริ่มจะมืดแล้วคนก็เริ่มน้อยลงเนาะ
อืม พระอาทิตย์ข้างหลังใกล้จะตกแล้ว
ใช่ก็ยังไงแล้วเออขอฝากกดเอ่อติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ
ค่ะโอเค
ยังไงก็น้องป้อนกับจ๊อบขอจบ อี พี นี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า อี พี ต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนเดี๋ยวรอดูกันนะคะ
บ๊ายบาย